ท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศ และการช่วยเหลือคนไทยผ่านแอปพลิเคชัน Thai Consular นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านมังกร ประทุมแก้ว อธิบดีกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศจะมาพูดคุยกันครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านครับอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงที่มาของการจัดทำแอปพลิเคชัน Thai Consular หน่อยครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรครับท่านฮะ
ครับมันเป็นความตั้งใจของทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่จะยกระดับการบริการด้านการกงสุลเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันมือถือซึ่งบริการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะได้การจองคิวทำหนังสือเดินทางนะครับหรือจองคิวทำเอกสารต่างๆนานาที่ต้องมารับรองกับทางกรมการกงสุลหรือขอข้อมูลวีซ่ารวมทั้งข้อมูลเบอร์ติดต่อสถานทูตสถานกงสุลไทยในต่างประเทศด้วยครับ
ครับ ก็ถือเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเรื่องของการติดต่อเอกสารทางทะเบียนกับกรมการกงสุลใช่ไหมฮะหรือว่าในเรื่องของเอ่อการ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมัน
เกี่ยวกับต่างประเทศ ครับ
มันของกรมการกงสุลเนี่ยไว้ในจุดเดียวกัน
ครับ
นะครับซึ่งคนที่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอันนี้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาขอใช้บริการต่างๆนานาของกรมการกงสุลเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าสามารถที่จะนัดหมายสำรองเวลาที่จะมาทำหนังสือเดินทางหรือว่าจะสามารถดูได้ว่าสำนักงานหนังสือเดินทางที่เราเปิดให้บริการเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับหรือเอกสารข้อมูลเบื้องต้นสำหรับการทำรับรองเอกสารรวมทั้งเรายังมีบริการที่ให้สามารถโทรปรึกษากับทางแชทบอทที่อาจจะให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเอกสารที่จะทำสถานที่ที่จะไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งยังสามารถเข้าถึงบริการหรือติดต่อฉุกเฉินกับทางสถานทูตสถานกงสุลได้ในกรณีเดินทางไปต่างประเทศอีกด้วยนะครับ
ครับแอปพลิเคชันนี้มีรายละเอียดในการใช้งานยังไงครับ
อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับว่าเราออกแบบมาเพื่อที่จะให้บริการในรูปแบบดิจิทัลอย่างครบวงจรนะครับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะมีหลักสำคัญสำคัญเนี่ย เจ็ดแปด ประการนะครับอย่างแรกเนี่ยก็จะมีระบบ เอส โอ เอส ฉุกเฉินที่สามารถให้ผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันนี้สามารถโทรขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ ในสามกรณีหลักๆนะครับก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุร้ายแรง นะครับสองก็คือมีการเสียชีวิตในต่างประเทศนะครับแล้วก็สามเป็นกรณีของสถานการณ์ฉุกเฉินภัยธรรมชาติการก่อการร้าย ซึ่งถ้าผู้ใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศแล้วเนี่ยจะสามารถจะทำให้เราสามารถ ตรวจสอบตำแหน่งพิกัดของผู้ประสบเหตุทั้งสามประเภทนี้ได้และก็สามารถให้ความช่วยเหลือได้ในทันท่วงทีนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนในกรณีที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหว ภัยธรรมชาติต่างๆเหตุการณ์ไม่สงบ นะครับก็จะสามารถแอปเนี่ยจะ จะแจ้งเตือน ผู้ใช้งานในระบบได้ทันทีนะครับเพื่อให้คำแนะนำเบื้องต้นในการเตรียมเตรียมความพร้อมหรือหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่พำนักอยู่ในต่างประเทศหรือคนที่เดินทางไปต่างประเทศชั่วคราวเพื่อการท่องเที่ยวเป็นต้นนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นเรื่องของ Internet Call อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับว่าเรามีบริการ Internet Call ที่สามารถที่จะโทรกลับมาที่ call center ขององค์การกงสุลได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับส่วนที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของสายด่วน ของทางสถานทูตคือแอปพลิเคชันนี้จะรวบรวมหมายเลขสายด่วนของสถานทูตสถานกงสุลต่างๆทั่วโลกเอาไว้ดังนั้นเนี่ยจะได้
ครับ
เวลาผู้ใช้งานจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปค้นหาเบอร์ ทางช่องทางอื่นๆจะรวบรวมทุกอย่างอยู่ในแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับพูดถึงสถานทูตแล้วเนี่ยนอกเหนือจากที่รวบรวมหมายเลขของสถานทูตแล้วเนี่ยก็จะมีระบบนำทาง นะครับ
ครับ
ที่จะสามารถกดไปสถานสถานทูตหรือสถานกงสุลที่อยู่ใกล้ตัวผู้ใช้แอปพลิเคชันได้ นะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกและระบบนำทางเนี่ยก็จะนำทางผู้ใช้จากจุดที่อยู่ไปจนถึงสถานทูตหรือสถานกงสุลที่อยู่ใกล้ตัวได้เลยในทันทีนะครับส่วนที่หกนี่ก็จะเป็นระบบแชทบอท
ครับ
นะครับที่จะตอบคำถามอัตโนมัติ การบริการกงสุลในเบื้องต้นนะครับเช่นเวลาทำการเอกสารที่ต้องใช้ในเบื้องต้น นะครับลำดับที่เจ็ดเนี่ยที่เป็นหลักๆสำคัญของแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะได้แก่ การแจ้งเตือนพาสปอร์ต
ครับ
นะครับสำหรับพี่น้องคนไทยที่ถือหนังสือเดินทางแล้วก็จะเดินทางออกนอกประเทศก็ถ้าได้ใส่ข้อมูลไว้ในฐานข้อมูลคนไทยหรือลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศเนี่ยใส่เลขหนังสือเดินทางไปด้วย ระบบก็จะรู้ว่าเลขที่หนังสือเดินทางอันนี้จะหมดอายุเมื่อไหร่
ครับ
ผ่านไปสองปีสี่ปีแล้วเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนอัตโนมัติว่าหนังสือเดินทางใกล้หมดอายุแล้วนะครับและส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆที่จะ เชื้อเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยก็คือเรื่องการลงทะเบียนในต่างประเทศนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้องค์การกงสุลกระทรวงต่างประเทศเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศและก็ทราบจุดพิกัดของคนไทยคนนั้นที่จะสามารถส่งข้อความแจ้งเตือนหรือที่จะให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็จะทำให้ทาง
ครับ
เราเนี่ยมีการจัดเก็บข้อมูลที่เป็นมาตรฐานที่จะสามารถนอกจากนำมาให้ความช่วยเหลือแล้วเนี่ยเราก็ยังจะนำข้อมูลตรงนี้มา วางแผนในเชิงนโยบายที่จะพัฒนางานบริการด้านการกงสุลให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
ครับ พูดถึงเรื่องของหนังสือเดินทางแล้วเนี่ยเวลาไปต่างประเทศถ้าหนังสือเดินทางหายสามารถใช้ตรงนี้อ้างอิงได้ไหมครับพอที่จะหรือว่าจะขอความช่วยเหลือได้ไหมฮะตรงนี้
ก็แอปพลิเคชันนี้ก็จะมีช่องทางที่จะให้ติดต่อกับทางสถานทูตสถานกงสุล ได้ทันทีด้วยความรวดเร็วว่าในกรณีหนังสือเดินทางหายเนี่ยคำแนะนำเกี่ยวกับแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการขอรับเอกสารเดินทางหรือว่าจะต้องไปแจ้งเอกสาร
ครับ
ที่สถานทูตสถานกงสุลไหนเนี่ยก็จะสามารถทำได้ทันท่วงทีครับ
ครับก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาหนังสือเดินทางหายที่ต่างแดนเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่พอมีแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้ว่าต้องไปติดต่อที่ไหนแล้วก็อ้างอิงเลขอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้การตรวจสอบแล้วก็การออกหนังสือเดินทางใหม่หรือการแก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับประโยชน์ล่ะครับที่คนไทยจะได้รับจากการลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศคืออะไรครับท่านฮะ
ครับใช่ครับ แอปพลิเคชันนี้ก็จะช่วยสร้างความอุ่นใจนะครับให้กับคนไทยที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
หรือพำนักอยู่ในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของ เหตุการณ์ฉุกเฉินหรือจะเป็นเรื่องของการรับบริการจากสถานทูตสถานกงสุลทั่วโลกก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นผ่านแอปพลิเคชัน ตัวนี้ช่องทางเดียวนะครับหรือแม้กระทั่งคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยมีแอปพลิเคชันตัวนี้เอาไว้ก็สามารถจะดูช่องทางการให้บริการของกรมการกงสุลได้นะครับทั้งสำนักงานหนังสือเดิน
ครับ
คนหรืออยู่ในต่างจังหวัด
ครับ
นะครับว่ามีบริการอะไรรองรับ บริการประชาชนบ้างนะครับ
ครับก็
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้ามีการลงทะเบียน ฐาน ให้ทางสถานทูตสถานกงสุลเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องคนไทยที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้ ทันท่วงทีนะครับนอกเหนือจากเรื่องของฐานข้อมูลที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์ในการวางแผนในเชิงนโยบายของทั้งยังเป็นช่องทางที่จะทำให้เราสามารถติดต่อกับ ญาติพี่น้องของผู้ประสบภัยหรือคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
ครับเท่ากับแอปพลิเคชันนี้นอกจากอำนวยความสะดวกด้านการทะเบียนแล้วเนี่ยยังคุ้มครองคนไทยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนไทยในรูปแบบต่างๆหากเกิดเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับแล้วการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ล่ะครับว่าเราจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้งผ่าน App Store ในระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Google Play Store นะครับสำหรับคนที่ใช้ระบบ Android อีกระยะหนึ่งต่อไปเราจะเพิ่มช่องทางในการดาวน์โหลดให้มากขึ้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่สนใจจะ นำแอปพลิเคชันตัวนี้ไปใช้นะครับโดยการดาวน์โหลดเนี่ยก็ขอให้ ไปดูที่ แอปพลิเคชัน Thai Consular นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือที่จะเข้าถึงบริการกงสุลได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็รวมทั้งยังสามารถเข้าไปใช้ ฟีเจอร์อะไรต่างๆนานาที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางหรือการไปพำนักในต่างประเทศของของผู้ใช้แอปพลิเคชันนี้ครับ
ครับ ก็เท่ากับว่าที่ท่านได้อธิบายเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก แล้วก็มีรายละเอียดมากกว่านี้ก็เชิญชวนที่จะไปดาวน์โหลดใช้กันนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Thai Consular นะครับครับ
ครับ ครับ
นี่คือเรื่องของแอปพลิเคชัน Thai Consular นะครับที่มีไว้เพื่อช่วยเหลือคนไทยนะครับ คุ้มครองคนไทยในเรื่องของการต่างประเทศนะครับ วันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอธิบดีกรมการกงสุลท่านมังกรประทุมแก้วที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ